โอเคครับIDOL Manager นะครับผม EP ที่ 2 มาแล้วนะครับผมวันนี้เราจะมาให้น้องๆเนี่ยเขาถ่ายโฆษณากันนะครับผมอันนี้ผมเรียกคุย จำชื่อไม่ได้แล้วนะครับผมคุยพูดคุยสบายๆนะครับผมอาสกะนะคุณอาสกะ นะครับผมก็ ผมคิดว่าเดี๋ยวเราจะ ลองให้เนี่ยครับผมทีมงานเราเนี่ยทำข้อเสนอเป็นถ่ายโฆษณา นะครับผมแต่ว่าเดี๋ยว อันนี้ต้องลองกดดูก่อน อันนี้เป็น ข้อเสนอการถ่ายแบบนะครับผมซึ่งถ้าถ่ายแบบเนี่ย ทำไมอันนี้เหลือแค่2คนแล้วเนี่ย เหลือแค่2คนนะครับผมก็ได้ฐานแฟนเพิ่มนะแต่ว่าใช้พลังงานเยอะขึ้นเดี๋ยวผมจะลองเจรจาดูเพื่อให้ เงินกับ เฮ้ยเมื่อกี้มันลด ไม่ <laughs> เป็นไรโอเค นะครับผมให้คุณโมโมโกะไปนะครับผมไปถ่ายแบบนะ ทีนี้ ผมต้องการ ข้อเสนอไม่ใช่ข้อเสนอทางธุรกิจ เอ๊ะ มาทำไมอีกอะคุณฟูจิโมโตะผมโอเคดีไม่มีอะไรเกิดขึ้น นะ อันนี้เหมือนผมไอ้นี่ไปแล้วนะ โอเคคุณใจกว้างจริงๆนะผมก็ข้ามเลยนะ ผมรู้สึกว่าเอ๊ะเขาคุยกับผมไปแล้วนะ อ๋อนี่ เราต้องปลดล็อกความสามารถของพนักงานก่อนนะครับผมเช่นเดี๋ยว นี่ อันนี้ผมยกเลิก cancel สิ่งที่ต้องทำไปแล้วนะ แล้วก็เดี๋ยวผมมา สัญญาธุรกิจ ต้องการชื่อเสียง โอ้ เดี๋ยวนะผมไม่แน่ใจว่าเขาต้องการ ชื่อเสียงขนาดไหนนะ ชื่อเสียงที่ต้องการแคมเปญโฆษณานี่ ปลดล็อกเลยนะครับผม แคมเปญโฆษณานะทีนี้แล้วก็เดี๋ยวเราจะ อ๋อคนนี้พักอยู่นะครับผม คนนี้ก็เหนื่อยเพิ่งไปถ่ายแบบมา เดี๋ยวเราจะให้คนนี้มาฝึก ร้องเพลงนะครับผมศักยภาพของ คุณอาสกะเนี่ย ถ้าจำไม่ผิด เราดูศักยภาพเขาได้หรือเปล่านี่ไง เราสามารถเพิ่มเรื่องของการเต้นกับการร้องให้เขาได้นะครับแล้วก็เดี๋ยว ค่าสูงสุดเนี่ยเป็นเซ็กซี่นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้แนวทางคุณ อาสกะนะเป็นแนวเซ็กซี่ไปเลยนะครับผมตามนี้นะแล้วก็เดี๋ยวผมจะปั้นเรื่องของการ เต้น เต้นก็ดีนะเนี่ยจริงๆศักยภาพเพิ่มได้โอเคงั้นเดี๋ยวผม มอบแนวทางให้เขานะครับ จะเป็น ฝึกเซ็กซี่นะครับแล้วก็ ฝึกเต้นนะครับผม คน อะไรนะ พนักงานคนนี้ เอ๊ะก็ไม่มีอะไรนี่ เอา เต้นเลเวลสูงสุด40โอเคอ๋อนี่ก็คือเราต้องมาจับ ฝึกไว้อย่างนี้เรื่อยๆเหรอ เดี๋ยวนี้ก็มาพัก เดี๋ยว ค่าสุขภาพร่างกายเนี่ยถึงประมาณสัก50แล้วกันเดี๋ยวผมจะให้ไปพักนะครับ ให้แต่ละคนไปพักนะ ส่วนอันนี้เดี๋ยวเราต้องปลดล็อกความสามารถเขาอีกใช่ไหมใช่ เซ็กซี่นะครับ ซิงเกิลท่าเต้น อ๋อไม่ได้ต้องซื้อนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราจ่าย10,000ให้ไอดอลเนี่ยไปสปาทรีทเมนต์นะครับผมเราจะได้แบบว่า ไม่เครียดจนเกินไป นะครับผม นี่ก็ ฝึกอัตโนมัตินะอันนี้เขาฝึกอัตโนมัติอยู่แล้วนะ เดี๋ยวเราจะ เฮ้ยอันนี้มาคุยอ๋อ โอเคแล้วก็สลับไปนะครับผมมาร้องเพลงแล้วก็เรียกคนนี้คุย เอ๊ะแต่สภาพร่างกายโอ้โหคนนี้เต็ม100เลยนะ เดี๋ยวเรามาเรียกคุณโมโมโกะนะครับผมมาเรียกคุยนะเพื่อเราจะได้รู้ว่า เขาต้องการอะไรบ้างนะครับผม ส่วน พนักงานเราจะจ้างเพิ่มอีกนิดนึงนะ เราอยากได้ คนแต่งตัวนะ กับคนพยาบาลนะครับผมเผื่อบาดเจ็บ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้รักษาสุขภาพกายอันนี้รักษาสุขภาพใจผมว่าผม เอาสุขภาพกายดีไหมเพราะว่าทำงานหนักเนาะ อันนี้ได้น่ารักสวยอันนี้ได้เท่เซ็กซี่ ครับผม แต่เราต้อง ดูไอดอลที่ เทพที่สุดของเรานะครับผมคุณโอโทฮินะครับผม เขา ศักยภาพของเขาเนี่ย เขาเน้นไปเรื่องของเซ็กซี่เซ็กซี่กับสวยเหมือนกันโอเคเพราะฉะนั้นน่าจะได้นะ ครับผมก็ อ้าว มันตรงข้ามกันดีกว่าเซ็กซี่กับสวย แต่แนวทางของเราเป็นน่ารักเพราะฉะนั้นเราต้องจ้าง ท่านนี้นะครับผม แล้วก็เดี๋ยว เราทำงานนะครับผมเราก็ต้องดูแลเรื่องสุขภาพกาย นะครับผมปลดล็อก achievement เลยแล้วก็สร้างห้องทำงาน นะ เงินไม่พอ <laughs> เงินไม่พอจ้างมาแล้วแต่ เงินไม่พอสร้างห้อง what the hell เอ๊ะแล้วเราต้องเป็น โอเคงั้นต้องให้ ออกงานแสดงกันหน่อย นะครับผมออกงานแสดงเนาะแล้วก็ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเป็นเดี๋ยวผมจะไล่ไปสลับกันแล้วกันเนาะ ทีนี้ข้อเสนอทางธุรกิจ โอเค ออกแบบยังไม่ได้ก็ต้องถ่ายแบบเนาะ สร้างข้อเสนอเลยครับ โอเคคนนี้เรียกมาคุยนะครับผมเรามาถามถึงความปรารถนา ของคุณโมโมโกะกัน อ่ะฮะคิดว่าต้องการ ติดซิงเกิลนะ โอเคคุณโมโมโกะเนี่ยเขาต้องการติดซิงเกิล นะแต่ว่าเรื่องการร้องของเขานี่ ยังไม่ดีพอนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมให้ฝึกร้องเพลงไปเรื่อยๆก่อน ครับผม ฝึกร้องไปก่อนนะแล้วก็อันนี้เรียกคุยนะครับผมเราต้องการรู้ เขาเรียกไงความปรารถนา นะครับผมของแต่ละคนก่อน เราจะได้แบบจัดถูกเนาะ นี่ผมไม่ได้เรียกคุยเหรอ นี่ไงเรียกคุยแล้ว Audition Reset Cooldown เย็น ท้องถิ่น โอ้โหหนึ่ง ใช้เงินเยอะจัง Audition แต่ละที อันนี้ก็เงินไม่พอ 500,000 แน่ เราต้องค่อยๆแต่เราจ้างมาแล้วดิ <laughs> เอาไงดีจ้างมาแล้ว เอ๋ เชิญออกก่อนได้ไหม อ๋อโอเคโอเคโอเคคุณ <laughs> เกมยังใจดีอยู่นะครับผม โอเคโอเคเชิญออกก่อนครับผม ยังไม่มีปัญญาสร้างห้อง <laughs> ครับผม โอเคเดี๋ยวถามเกี่ยวกับความปรารถนานะครับผมของคุณอาสกะ นะ ต้องการติดซิงเกิลทั้งสองคนต้องการติดซิงเกิล โอ้คนในวง เอ๊ะแล้วคนนี้เขา คนนี้เขาสอน ร้องเพลงใช่ไหม โอเคเขาสอนร้องเพลงเนาะ ซิงเกิลไม่ได้เดี๋ยว วันนี้เดี๋ยวผมต้อง ปลดล็อกความสามารถให้เขาแหละ นะฮะ ฝึกอัตโนมัติ อ๋อนี่ไงฝึกอัตโนมัติแล้วนะครับ ก็ให้ฝึกอัตโนมัตินะ อันนี้ก็ฝึกอัตโนมัติเหมือนกันนะครับ เขาจะได้นี่แล้วก็ เราเพิ่มฐานแฟนคลับก่อนนะแฟนคลับยิ่งเยอะยิ่งดีนะครับผม โอเค ไปแล้วก็ตอนนี้ โอ้คนนี้พัก ถึงวันที่9เลยนะพอดีผมเห็นว่าค่าพลังเขาลดไปเยอะนะครับผม เพราะฉะนั้น ข้อเสนอทางธุรกิจครับช่วยสร้างให้หน่อยครับ โอเคนี่สร้างแล้วเนาะ นี่ฝึกแล้วนะครับ ฝึกอัตโนมัติเนาะ อ๋อ มันจะไม่เครียดเกินไปเหรอ นี่ฝึกรัวๆเลยนะ
はじめ。
ครับผมฝึก จะฝึก เดี๋ยวนะผมทำอย่างนี้ดีกว่า ให้เขาฝึก ร้องไปเลยนะครับผมแล้วก็คนนี้ ฝึกเต้นไป ต่อไปเราจะให้ นะครับผม เขาอันนี้เขาฝึกออโต้ไปแล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะ ลุยงานแสดงไปก่อน นะครับผมแล้วก็ เดี๋ยวผมก็จะให้โปรโมทแล้วก็สปาทรีทเมนต์ไปเรื่อยๆก่อนนะ ไม่งั้นเนี่ย เงินไม่พอนะครับผมมันใช้ทุนเยอะนะเงินมันใช้แบบ ใช้เงินหนามากเลยอะ อ๋อนี่มียอดขายสรุปด้วยนะ ยอดขายโอเค ครับจริงๆเราควรดูยอดขายด้วยนะ อ๋อไม่เป็นไรครับ โปรดิวเซอร์ วันนี้ก็พักงานต่อไป นะ เองทำอะไรดีโปรดิวเซอร์สั่ง นะ reset cooldown โอ้กู้ยืมสัญญาจ้าง เดี๋ยวผมจะรอให้น้องเขากลับมานะครับแล้วก็ให้มาฝึกร้องเพลงด้วย นะ แล้วก็จะถามความปรารถนา วันนี้เอาไงดี เรียกคุยแล้วกันนะจะได้แบบว่าชิวๆเนาะ การเรียกคุยนี่มันไม่กินพลังงานเนาะ <laughs> วง ฝึกอัตโนมัติฝึกร้องเพลงอัตโนมัติ ให้เขาพักผ่อนกันนะแบบเรียกคุยแล้วก็เดี๋ยวให้พักนะครับผม จริงๆเราสามารถจ้างหมอได้แต่ว่า ค่าใช้จ่ายมันสูงอะดิ เรียกคุยนะครับผม ถามเกี่ยวกับวงแล้วกัน นะครับผมมีความสัมพันธ์อย่างไร อ๋อเชื่อใจไม่ค่อยเชื่อใจเท่าไหร่ เรียกคุยอีกรอบดิ <laughs> ไม่ค่อยเชื่อใจเท่าไหร่ เรียกคุยอีกรอบ อ้าว7วันที่เหลือคืออะไรวะเนี่ย อ๋อเรียกคุยได้ต้องเว้นระยะด้วยนะ โอเคก็เดี๋ยว ให้เขาไปพักฟื้นฟูร่างกายก่อนก็ดีนะเนี่ย อ่ะร้องเพลงสักรอบ ฝึกร้องเพลงสักรอบแล้วก็เดี๋ยวไปพักผ่อน นี่มาแล้วนี่ นะครับ ว่างด้วยโอเคเรียกคุยถามความปรารถนา จำกัด ปุ๊บอ่ะนี่เรียกคุยนะครับถามถึงความปรารถนา ต้องการเป็นผู้ดำเนินรายการในรายการของเธอเองโอ้โห เอ๋ โอเค อ๋อแต่นี่ ค่าร้องเขาเยอะเกินแล้วนี่นะ เราควรทำยังไงดี โอเคโอ้โหต้องกดด้วยนะถ้าเลยนี่แบบแย่เลย ครับผมเจรจา แฟนคลับเพิ่มโอเค แต่คนนี้ดีกว่านะ ได้ตังค์เยอะกว่า <laughs> ไปวันนี้ไป นะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวให้พักงานนะหลังจาก งานเสร็จนะครับผม อุ้ย เหนื่อยจัดแล้ว พักงานนะครับผม อัปเกรดโปรโมทและงานแสดงเป็นเลเวล2อ๋อต้องมีแฟนคลับกับ น่าจะเป็นเลเวล2ได้ต้องมีแฟนคลับ 1,000 คนนะครับโปรโมท ต้องอ๋อเปิดตัวในรายการอินเทอร์เน็ต จริงๆเนี่ยไม่แน่ใจว่าถ้ามีหมอด้วยเนี่ยมันจะดีกว่านี้ไหม มีสบายๆนะครับ อ๋อกำลังไปได้สวย อ๋อ โอ้ โอเค นี่เราโปรโมทเนาะ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เป็นงานแสดงก็ทำได้เรื่อยๆนะตอนนี้จริงๆก็ให้ไอดอลพักไปเรื่อยๆแล้วก็เราก็กดโปรโมทไปเรื่อยๆนะ เพื่อให้แบบว่า พวกเขาพักผ่อนกันเต็มที่นะครับผมโอเคประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะคลิปนี้มันเป็นเกมที่ว่าเราต้องเล่นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอ่ะ ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะ จบตรงไหนนะแต่ว่าเดี๋ยวจะเอางี้แล้วกันนะครับผม เราจะเดี๋ยวหลังจากคลิปนี้เราจะชั่งเนื้อเรื่องมันนะครับผมแล้วเดี๋ยว เราโกงดีกว่า <laughs> เราจะได้ลองอะไรใหม่ๆในเกมนี้ดีกว่าถ้าเราเล่นกันตามปกติผมรู้สึกว่ามัน ง่วงนะ เพราะงั้นเดี๋ยวผมจะไปหามอดมาลงนะครับผมแล้วจะมาลองเล่นอีกแบบ ใหม่เลยนะเพื่อแบบว่า สมมุติว่าแบบเงินไม่จำกัดอะไรเงี้ยคือแบบเงินช่างมันอะไรเงี้ยหรือว่าไอดอลไม่มีวันเหนื่อยอะไรเงี้ยครับผมเดี๋ยวจะลองไปหาดูเผื่อมีนะเผื่อมี มันเป็นมอดนั้นแล้วก็เอามาเล่นแบบขำๆแล้วกัน นะครับผมโอเคก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะกด Subscribe ช่อง FaraAme ด้วยนะครับผมไว้พบกันใหม่ใน คลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ